พอเพียงหมายถึงความพอเพียงในการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลางมีเหตุมีผลใช้ความรู้ในการตัดสินใจอย่างรอบคอบมีความพอประมาณพอดีไม่เบียดเบียนตนเองสังคมและสิ่งแวดล้อมไม่ประมาทสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง นี่คือหลักในการจัดการของกองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองอโยธยา
ต้องมี2-3 ปีหรือเปล่า
2-3 ปี 2-3 ปีแล้วแล้วก็มีความรู้สึกยังไงชื่นใจไม่ทำบุญวันละบาทเนี่ย
ค่ะ หรือ 4-5 ปี อ๋อดีใจค่ะ
แล้วภรรยาสามีว่าไงบ้าง
ก็ดีค่ะที่ได้ช่วย ชุมชนเรา
คุณวิไลวรรณ
ได้ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แค่ก็มันแค่นิดหน่อยนะ มันแค่นิดหน่อยแต่มันวันละบาทอะ
วันนี้ 1 มกราคม 59ครับ
แต่มันก็จะอะไรเพิ่มไปเรื่อยๆ
1 มกราคม 59 วิไลวรรณ
ถ้าสมาชิกเยอะก็จะ
อินเระ
เยอะนะ ค่ะ
จะมาร่วมฟังว่าที่นี่จะประชุมเรื่องอะไรบ้างก็จะมาพูดถึงเรื่องว่า ในประมาณสิ้นปีเดือนธันวาเนี่ยเขาจะมีการประชุมสามัญประจำปีนะคะถ้าทุกคนว่างก็ไปฟังว่า จะได้รู้ว่าผลประโยชน์ของเรามีอะไรบ้าง แล้วก็จะได้ชักชวนคนรอบข้างคนใกล้เคียงบ้านใกล้เรือนเคียงไปเป็นสมาชิกเพื่อจะได้ผลประโยชน์
และรับผิดชอบในหน้าที่ของตนทั้งวินัยต่อตนเองในการผลักดันชีวิตให้ก้าวหน้าวินัยต่อองค์กรสังคมปฏิบัติตามจริยธรรมจรรยาบรรณและเคารพต่อกฎหมายท่านที่เคารพครับกองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองอโยธยามีคู่มือหรือเขาเรียกว่าระเบียบกองทุนนั่นคือเป็นคัมภีร์แห่งการบริหารการจัดการเพราะฉะนั้นวินัยการเงินการคลังจึงเป็นเรื่องสำคัญความที่เราดำเนินการต้องเป็นหลักธรรมาภิบาล
สมัคร
สมัครเป็นปีไปเลย
ใช่ไหม
เราจะได้ไม่กังวลว่าเอ๊ะเดือนนี้เราส่งไม่ส่ง
จะได้ไม่ต้องกังวลว่า ไม่ขาด
ใช่ ลืมประจำไม่ค่อยนั่น
แต่คนลืมแต่เราก็ไม่ได้
คน
ท่านจะ
บ่น
ลืม
ขาดส่งได้
เงินด้วย
3 เดือนติดเมื่อกี้เนี่ย
ถามอย่างเมื่อกี้นะว่าแบบคนในพื้นที่น่ะย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้วจะมีปัญหาอะไร
ของอะไร 450 ไปเอาสมุดมาดู
อ๋อ
ไหม
เขามาจ่ายอยู่เดือนละ 150
ย้ายไปอยู่ข้างนอก
เออเขา
ทุกเดือน
ก็ยังเป็น
ฝากถาม
แต่พักอยู่2 เดือน
สมาชิก
ใช่ก็
ก็ยังเป็นสมาชิก
ใช่ค่ะเขายังเป็นถ้าเกิดตอนสมัครเป็นสมาชิกอยู่ที่ชุมชนเจ้าแม่ไทรทอง
ยัง
ไม่มีนะ
ณปัจจุบันย้ายไปอยู่ที่อื่น ก็ยังเป็นสมาชิกเจ้าแม่ไทรทองอยู่แต่ก็ต้องไม่ขาดส่งนะ
แต่ต้องมาส่งเงินทุกครั้งนะแต่ต้อง
ไม่ขาดไม่
ค่ะ
มาส่งเงิน
จ้า
ขาดเขาไม่ขาดเพ
ไม่ใช่ย้ายไปแล้วย้ายไปเลย
ราะหนูเป็นตัวส่งให้เขาไง
ไม่ใช่ย้ายไป
3 ปี ย้ายภูมิลำเนา ก็คงสิทธิ์ให้นะคะ เหมือนอย่างบ้าน ทองเริ่ม นะคะ แล้วก็คนที่เคยเป็นเหรัญญิกของกลุ่ม โสภาเอ็มน้อยเขาย้ายไปแล้ว แต่เราก็ยังให้สิทธิ์เขาอยู่นะคะแม้กระทั่งบ้านสมพงษ์ทองเริ่ม
ซื่อสัตย์สุจริต ซื่อตรงหมายถึงความซื่อตรง ความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นยืนหยัดในการรักษาความจริง ความถูกต้อง ความเป็นธรรมทั้งปวง นอกจากตนเองจะเป็นคนซื่อตรงแล้ว ต้องกล้าปฏิเสธการกระทำที่ไม่ซื่อตรง ไม่ซื่อสัตย์ของบุคคลอื่น ที่จะทำให้ส่วนรวมเกิดความเสียหาย กองทุนสวัสดิการชุมชนในเมืองอโยธยา จึงคำนึงถึงวินัยและใส่ใจส่วนรวม นี่คือสิ่งที่ มีการประพฤติปฏิบัติทั้งตัวสมาชิกทั้งคณะกรรมการอย่างแท้จริง จิตอาสาหมายถึงการเป็นผู้ที่ใส่ใจต่อสังคมสาธารณะและอาสาลงมือทำอย่างใดอย่างหนึ่งอันไม่ใช่หน้าที่ของตนด้วยความรักความสามัคคีเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นของสังคมของประเทศชาติโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนทำความดีเพื่อความดีเอื้ออาทรต่อคนร่วมสังคมทำอย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัยกองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองอโยธยา มีความเป็นจิตอาสาที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ ด้วยความเคารพนะครับน่าชมเชยเป็นอย่างยิ่งท่านคณะกรรมการ ที่ตามโครงสร้างและแม้กระทั่งฝ่ายราชการแม้กระทั่งบุคคลอื่นล้วนแต่มีความภาคภูมิใจจึงมีจิตใจที่จะเข้ามาอาสามาช่วยเหลือโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนนี่คือจุดแข็งที่สุดของ กรรมการของสมาชิกและของสังคมส่วนรวมทั้งฝ่ายภาครัฐภาคเอกชนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งสิ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ถือว่าเป็นจุดแข็งเป็นจุดที่ทำให้กองทุนสามารถบริหารจัดการอย่างยั่งยืนต่อไปได้อย่างแท้จริง นะครับในรอบปีที่ผ่านมา กองทุนเราไม่ใช่ว่า จะไม่ได้คำนึงถึงผู้ที่มอบให้ทุกฝ่ายทุกส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องเช่นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราก็เข้าไปพบเพื่อที่จะเรียนท่านให้ทราบถึงการพัฒนากองทุนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด แม้แต่สถาบันที่สำคัญเพราะว่าเป็นกองบุญครับ วัดครับพระเดชพระคุณท่าน พระเดชพระคุณท่านเจ้าวัดวัดท่ากาล้อมแม้กระทั่งวัดใหญ่ชัยมงคลดังนี้เป็นต้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มองเห็นถึงบ้านวัดโรงเรียนชุมชนในการที่จะมาร่วมกันสร้างความเข้มแข็งให้กับกองทุนวันละบาทสวัสดิการชุมชนครับ ความหลากหลายของกิจกรรมของสวัสดิการชุมชนเมืองอโยธยาเนี่ยครับท่านที่รักและเคารพทุกท่านครับความหลากหลายซึ่ง มีประโยชน์อย่างยิ่งทั้งด้าน จิตวิญญาณที่เป็นผู้ให้เช่นเมื่อมีดนตรีไทย ที่จะไปมอบความสุขให้ เรามีคณะกรรมการที่ได้รับมอบของบริจาคเช่นฝ่ายเหรัญญิกเข้าไปรวมคณะมาแล้วก็รับบริจาคไปซื้อรถเข็นให้กับผู้พิการแม้แต่ส่วนตัวบางท่านก็นำเอาเงินส่วนตัวไปมอบให้ผู้พิการนี่คือสิ่งที่มองเห็นถึงจิตวิญญาณที่จะเป็นผู้ให้นั่นเลยคือขอให้เกิดความสุขร่วมกันที่สำคัญนะครับ เทศบาลเมืองอโยธยาเนี่ยได้ดูแลพวกเราอย่างดี นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะให้ตามหลักการของนโยบายสามขา สถานที่ แม้แต่บุคลากรหรือทรัพยากรบุคคลข้าราชการที่มาดำเนินการในการประชุมประจำเดือนมีเลขาที่เข้มแข็งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ก่อให้เกิดความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนทำด้วยจิตอาสาด้วยความปรารถนาที่จะให้มีความยั่งยืนผมหวังว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองอโยธยาจะเป็นกองทุนที่ก่อให้เกิดรูปธรรมในการขับเคลื่อนถ้าเป็นไปได้ท่านครับวันนี้สังคมมีปัญหามากมายแต่ว่ากองบุญวันละบาทสวัสดิการชุมชนเมืองอโยธยาเป็นสิ่งที่มองเห็นถึงหลักคุณธรรมที่จะก่อให้เกิดครอบครัวเข้มแข็งก่อให้เกิดความสุขก่อให้เกิดการที่จะร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลอันเป็นหลักสำคัญในทุนทางสังคมทุนทางวัฒนธรรมในการขับเคลื่อนต่อไปครับ
เอา
ท่านที่เคารพทุกท่านครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด ผมเชื่อมั่นในคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองอโยธยา ผมเชื่อมั่น ในประธานชุมชนและกรรมการชุมชนของเทศบาลเมืองอโยธยา และผมก็เชื่อมั่นในฝ่ายราชการ แม้กระทั่งฝ่ายบริหาร ท้องถิ่นทุกท่าน โดยเฉพาะยิ่งสมาชิกของเราได้ยึดถือ เอาแนว พระบรมราโชวาท และหลักคิดที่จะเดินตามรอยพระยุคลบาทเพื่อก่อให้เกิดความเจริญแก่ตนเองแก่ครอบครัวต่อองค์กร ด้วยความเคารพครับ ท่านไปศึกษา และ ถ้าเราปฏิบัติได้ ผมเชื่อมั่นว่าจะเป็นสิ่งมงคลแก่ตัวตนเองและครอบครัวก่อให้เกิดความสุขความเจริญแก่ทุกท่านนี่เป็นความเชื่อของผมโปรดพิจารณาถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กราบขอบพระคุณด้วยความเคารพทุกท่านครับ